10. สิงคาลวรรคหมวดว่าด้วยสุนัขจิ้งจอก 1. สัพพทาธิชาดก ว่าด้วยสุนัขจิ้งจอกได้เป็นใหญ่กว่าสัตว์มีเขี้ยวงาทั้งปวง พระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 182 สุนัขจิ้งจอกมีนิสัยกระด้าง มีความต้องการบริวารบรรลุถึงสมบัติอันยิ่งใหญ่ เป็นราชาแห่งสัตว์มีเขี้ยวงาทั้งปวงฉันใด 183 บรรดามนุษย์ทั้งหลายบุคคลใดมีบริวาร บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นใหญ่ในบริวารเหล่านั้น เหมือนสุนัขจิ้งจอกเป็นใหญ่กว่าสัตว์มีเขี้ยวงาทั้งหลายฉันนั้น สัพพทาธิชาดกที่1จบ 2. สุนัขชาดก ว่าด้วยสุนัขฉลาดเอาตัวรอดได้ พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลมีโภคสมบัติมาก ได้เดินผ่านดงไปทำธุระบางอย่าง เห็นสุนัขถูกล่ามไว้จึงกล่าวว่า 184 สุนัขที่ไม่กัดกินเชือกหนังนี้โง่จริง ธรรมดาบุคคลควรจะเปลื้องตนจากเครื่องผูก กินแล้วกลับบ้าน สุนัขได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า 185 คำที่ท่านกล่าวนั้นยังฝังใจข้าพเจ้า และข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะรอจนกว่าคนจะนอนหลับ สุนัขชาดกที่2จบ 3. คุตตติลชาดก ว่าด้วยคุตตติลโพธิสัตว์ นักขับร้องโพธิสัตว์กล่าวกับท้าวสักกะว่า 186 ข้าพระองค์ได้สอนศิษย์ให้เรียนการดีดพิณ7สาย มีเสียงอันไพเราะ น่าจับจิตจับใจ เขากลับมาท้าทายข้าพระองค์แข่งขันดีดพิณสู้กันบนเวที ท้าวโกสี ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์เถิด ท้าวสักกะสดับคำของพระโพธิสัตว์แล้วจึงตรัสว่า 187 เพื่อนเอ๋ย เราจะเป็นที่พึ่ง เราจะเป็นคุณบูชาอาจารย์ ศิษย์จะชนะท่านไม่ได้ ส่วนท่านจะชนะศิษย์นะอาจารย์ คุตตติลชาดกที่3จบ 4. วิคติจฉชาดก ว่าด้วยการนอบน้อมท่านผู้หมดความต้องการ ฤาษีโพธิสัตว์เมื่อปริพาชกหนีไปแล้ว จึงแสดงธรรมแก่บริษัทที่นั่งประชุมกันอยู่ว่า 188 ได้ยินมาว่าคนที่ไม่ปรารถนาสิ่งที่ตนเห็นก็ดี ปรารถนาสิ่งที่ตนไม่เห็นก็ดี ข้าพเจ้าเข้าใจว่า ถึงเขาจะเที่ยวแสวงหาไปนานแสนนาน ก็จะไม่ได้สิ่งที่ตนปรารถนาเลย 189 คนย่อมไม่พอใจสิ่งที่ตนได้มา และดูหมิ่นสิ่งที่ตนปรารถนาได้มาแล้ว เพราะความปรารถนาซึ่งมีอารมณ์ที่ไม่สิ้นสุด ข้าพเจ้าขอกระทำการนอบน้อมท่านผู้ปราศจากความปรารถนา วิคติจะชะชาดกที่สี่จบ 5. มูลปริยายะชาดก ว่าด้วยทรงปราบภิกษุผู้ทนงด้วยมูลปริยายะสูตร อาจารย์ทิสาปาโมกโพธิสัตว์ถามปัญหากับพวกศิษย์แล้วจึงกล่าวว่า 190 กาลเวลาย่อมกินสัตว์ทั้งปวงพร้อมกับตัวเอง ส่วนผู้ใดกินกาลเวลาได้ ผู้นั้นชื่อว่าเผาตัณหาที่เผาเหล่าสัตว์ได้แล้ว พระโพธิสัตว์ติเตียนมานพเหล่านั้นว่า 191 ศีรษะของนรชนปรากฏมีเป็นจำนวนมาก และมีผมหนาปกคลุมจนถึงคอ บรรดาคนเหล่านี้ใครบ้างเล่าที่มีปัญญา มูลปริยายะชาดกที่5จบ 6. พาโลวาทชาดก ว่าด้วยการโอวาทคนพาล กุดุมพีผู้หนึ่งแกล้งฤาษีโพธิสัตว์ จึงกล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า 192 บุคคลผู้ไม่สำรวมประหารสัตว์ก็ดี เบียดเบียนสัตว์ก็ดี ฆ่าสัตว์ก็ดี แล้วให้ทาน สมณะใดบริโภคอาหารเช่นนี้ สมณะนั้นย่อมแปดเปื้อนบาปด้วย พระโพธิสัตว์ฟังแล้วจึงกล่าวว่า 193 บุคคลผู้ไม่สำรวมถึงจะฆ่าบุตรภรรยาแล้วให้ทานก็ตามที ผู้มีปัญญาบริโภคอาหารนั้น ก็ไม่แปดเปื้อนบาปเลย พาโลวาทชาดกที่6จบ 7. ปาทันชลิชาดก ว่าด้วยปาทันชลีราชกุมาร อมาตย์โพธิสัตว์เข้าใจว่า พระราชกุมารเฉลียวฉลาดจึงกล่าวว่า 194 ปาทัญชลีราชกุมารมีพระปรีชา ทรงรุ่งเรืองกว่าพวกเราทั้งหมดแน่นอน พระองค์ทรงเห็นเหตุอื่นที่ยิ่งกว่านี้เป็นแน่ เพราะฉะนั้นจึงทรงเม้มพระโอษฐ์ พระกุมารโง่เขลากล่าวว่า 195 ปาทัญชลีราชกุมารพระองค์นี้ จะทรงทราบสิ่งที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ก็หาไม่ พระองค์ไม่ทรงทราบอะไรเลย นอกจากการเม้มพระโอษฐ์เท่านั้น ปาทัญชลิชาดกที่7จบ 8 กิงสุโกปมชาดก ว่าด้วยคนไม่รู้ธรรม ด้วยญาณย่อมสงสัยในธรรม พระเจ้าพรหมทัตตรัสกับพระราชโอรสทั้งสี่พระองค์ว่า196 เจ้าทั้งหมดได้เห็นต้นทองกวาวมาแล้ว เพราะเหตุไรจึงสงสัยต้นทองกวาวนั้นเล่า เพราะพวกเจ้ามิได้สอบถามนายสารถีให้รอบคอบทุกสถานะใช่ไหม พระศาสดาทรงแสดงเหตุนี้กับภิกษุทั้งหลายแล้วจึงตรัสว่า197 บุคคลเหล่าใด ยังไม่รู้ธรรมทั้งหลายด้วยญาณทั้งปวง บุคคลเหล่านั้นยังสงสัยในธรรมทั้งหลาย เหมือนพระราชภาดา สี่พระองค์สงสัยในต้นทองกวาว กิงสุโกปมะชาดกที่8จบ 9. สาลกะชาดก ว่าด้วยสาลกะวานร หมองูคิดจะจับลิงจึงเกลี้ยกล่อมลิงว่า198 พ่อสาลกะวานร เจ้าเป็นลูกคนเดียวของพ่อ และเจ้าจักได้เป็นใหญ่ในโภคะในตระกูลของพ่อ จงมาจากต้นไม้เถิด มาเถิดลูกพ่อเราจะพากันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ลิงได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า199 ท่านเข้าใจว่าเราเป็นสัตว์ใจดีไม่ใช่หรือ ไฉนจึงเฆี่ยนตีเราด้วยเรียวไผ่ เราพอใจอยู่ในป่ามะม่วงที่มีผลสุก ท่านจงกลับไปบ้านตามสบายเถิด สาลกะชาดกที่9จบ 10. กปิชาดก ว่าด้วยการเข้าใจผิดว่าลิงเป็นฤาษี ดาบสกุมารเห็นลิงปลอมมีความสงสารจึงกล่าวกับดาบสโพธิสัตว์ผู้เป็นบิดาว่า200ฤาษีผู้นี้ยินดีในความสงบและความสำรวม ท่านถูกภัยคือความหนาวเบียดเบียนยืนอยู่ เชิญท่านฤาษีเข้ามายังบรรณศาลานี้ เพื่อบรรเทาความหนาวความกระวนกระวายทั้งสิ้นเถิด พระโพธิสัตว์ฟังคำของบุตรแล้วลุกขึ้นมองดูก็รู้ว่าเป็นลิง จึงกล่าวว่า201ผู้นี้มิใช่ฤาษีผู้ยินดีในความสงบและความสำรวมหรอก แต่เป็นลิงที่ห้อยโหนไปตามกิ่งมะเดื่อ มันมักประทุษร้าย มักโกรธ และมีสันดานเลวทราม ถ้ามันเข้ามา มันจะพึงทำลายบรรณศาลานี้กปิชาดกที่10จบ สิงคาลวรรคที่10จบ รวมชาดกที่มีในวรรคนี้คือ 1. สัพพทาชิชาดก 2. สุนัขชาดก 3. คุตะติลชาดก 4. วิคติจะชชาดก 5. มูลปริยายชาดก 6. พาโลวาทชาดก 7. ปาทัญชลิชาดก 8. กิงสุโกปมะชาดก 9. สาลกะชาดก 10. กปิชาดก รวมวรรคที่มีในนิบาตนี้ คือ 1. ทัณหวรรค 2. สันทวรรค 3. กัลยาณวรรค 4. อสัทธิสวรรค 5. รุหกวรรค 6. นตัง ทัณหวรรค 7. พีลนะธัมภกะวรรค 8. กาสาววรรค 9. อุปานหวรรค 10. สิงคาลวรรค ทุกขนิบาตจบ